กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสบู่สุกุลเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ พบพ่อกับบ่าวต่ายยามแลงๆพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ประมาณ สี่โมงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หากระจับระดับแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจับระดับแล้วก็ทีมงานเฮาก็ขนดินขนหยังเข้ามาเมียนพี่น้อง ขนดินทรายเข้ามาเมียนพี่น้องเอ้ยผู้แม่น้อง ไอ คิว พี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
อืม
เฮ็ดหยังต่อ
เอาทรายเข้ามาเมียนพี่น้องเอ้ย
เออบ่ได้เสนะบ่นี่
เอาทรายเข้ามาเมียนแล ยางยางมื้อ
เออมื้ออื่นบ่
จักหน่อยจักหน่อยพู้นแหละเพิ่นยังสิขันเสียง อันนี้คือเราจับระดับแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ที่ว่าตอกหลักตอกหลักอันนี้คือว่า ระดับที่ว่าเราสิปูพี่น้องเอ้ยส่ำนั้นแหละ ก็สิหนาเติบพี่น้อง ที่เห็นเป็นเส้นเป็นเส้นนี่คือว่าเราจับระดับแล้วแหละพี่น้องเอ้ยระดับของพื้น ส่ำนี้เราจับน้ำเที่ยงพี่น้องเอ้ย รอบๆนี่สิประมาณนี้เลยพี่น้อง จับแล้ว ห้องนี้พี่น้องเอ้ย ห้องนี้ก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย จับระดับแล้วแล้วพี่น้อง ห้องนี้ก็ จับแล้วเบิดสามห้องเลยพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็คือแล้วเรียบร้อยพี่น้อง ที่เหลือก็มีแต่ขนดินเข้ามาเมียน พอน้องลำเพิ่นเอาดินทรายเข้ามาเมียนเลยพี่น้องเอ้ย เตรียมผสมปูนมื้ออื่นคือว่าสิเทเลยพี่น้องเอ้ยตะกี้เฮาว่าสิเทมื้อนี้ และ ผ่าไม้ผ่าไม้ก็เทินได้ผ่าไม้แล้วก็ผ่าไม้ให้มันพอเนาะ ผ่าไม้ให้มันพอแล้วเราจังอันนั้น มันหาสานบาทเดียวพอพี่น้องเอ้ย พอน้องบิวเพิ่นก็ กำลัง อัดอันนี้อยู่ อัดวางหน้าประตูพอพี่น้องเอ้ยเพราะว่าพื้นมันสิยกขึ้นเด้พี่น้องก็เลยอัด หาไม้มาอัดไว้ มื้อนี้ผ่าไม้ผ่าไม้ถือว่าแล้วเรียบร้อยพ่อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง <laughs> เยี่ยมตัวนี้พี่น้องเลยว่ามื่นเฮาสี่ เทสีนะเฮาต้องเยี่ยมให้เรียบร้อยตอกลากตอกยังมื่นมาเฮานี่เหียอะไรก็ถือว่ามาปูนมายังใส่ปูนไว้กินข้าวเช้าแล้วเรียบร้อยเฮาก็ถือว่าจัดการได้เลยพี่น้อง
แม่นแหละ
ตอนนี้ก็แต่ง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 ไว้เพราะว่าอยากให้มัน แล้วภายในช่วงช่วงบ่ายเนาะพี่น้องเพราะว่า
ตะกี้ ตะกี้ว่าสิเทมื้อนี้แต่ว่า
นั่นแหละ
แต่ว่ากระเทินได้ผ่าไม้แล้วเราก็เลยเหลาไม้เหลาหยังปาไว้เลยพี่น้องเอ้ย
งานกระเทินว่าอะไรก็เอางานใหม่ให้มันจบไปเลยเพราะว่าของตัวนี้ก็เฮาก็แนะเสร็จแล้วเรียบร้อยเลยก็ใส่ทั้งยาวทั้งยาวทั้งยาวมีแต่ตัวนี้แล้วแล้วเรียบร้อยเลยก็มาแก้ตัวนี้เลยก็ปรับพื้นตัวนี้ที่ว่าดึงเข้ามามัดง่ายได้สบายเพราะว่างานใหม่เฮาซ้อไว้เรียบร้อยเลยพอพอเป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้องเลย
มีแต่มัดอย่างเดียวเนาะ
มีแต่มัดอย่างเดียว
ไม้เฮาเซาะก็ อยู่นอกนี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮาเซาะมาแหนะไว้พูนพู้น อันนี้คือไม้ที่เราเซาะแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ เราเซาะเราเหลาไว้แล้วเรียบร้อย ที่เหลือก็มีแต่ว่าเทพื้นสามห้องนี้แล้วแล้วก็ เอาไม้มาสานเลยพ่อพี่น้องเอ้ยสานทางด้านนอกเลยปรับพื้นปรับหยังแล้วก็ใส่ ทรายโปกหน้าแล้วก็สานไม้ได้ ตอนนี้พ่อน้องลำเพิ่นก็ จัดเตรียม ดินทรายเมี้ยนพ่อพี่น้องเอ้ย สุกดินทรายมาเมี้ยน คาดว่ามื้ออื่นเช้ามาแล้วก็ผสมแล้วก็มาเลยพ่อพี่น้องเอ้ย คันว่าสิเทมื้อนี้ก็มันค่ำมันมันค่ำเติบแหละพี่น้องเอ้ยยัน บ่ทัน ถ้าเป็นถ้าเป็นมื้ออื่นน่ะมันสิคัดหยามันก็สิคัดยากพ่อพี่น้องเพราะว่ามันแข็งแหละเนาะ
แม่นๆมันแข็งเลยมันมันมันหินมันบ่ลง
ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย คาดว่ามื้ออื่นก็สิได้แกะแบบตัวนี้เนาะแต่ว่าเราแต่ว่าเราอันน่ะแกะมื้อนี้ก็ได้พ่อพี่น้องเอ้ยแต่ว่า เอาเป็นมื้ออื่นซะ
เพราะว่ามันอยากอยากอยากให้มันแข็งอยากให้มันขาวพี่น้องเพราะว่าเขาแก้มือเดี๋ยวมือกันอยู่ความไปความมาเหยียบไปเหยียบมาเหลี่ยมมันก็สิแตกพี่น้องเขาเขาให้มันขาวอยากให้มันแข็งเขาจังแก้เหยียบไปเหยียบมามันจะบ่แตก
ให้มันแข็งโตได้ที่มันก่อน จังแกะออกพ่อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดช่วยกันพอน้องเดือนเพิ่นออกไปนาพี่น้องเอ้ย เฮาเฮานัดกันว่าสิไปงมปลาพี่น้อง
สามสอบด้วยแล้วนี่
อืมอืมอืม หกบ่ฮะ
อืม
พ่อน้องบิวกำลังอัดสิ
มันให้ใส่สามนะฮะสูตรมันนะ มันให้ใส่สามต่อต่อหนึ่งนะฮะ ใส่เจ็ดบอกบอใส่ใส่สามสามสามเคยสามสามปกติเขาใส่เลยเนาะเข้มเข้มเนี่ยกระยำเนาะ
นี่พี่น้องเอ้ย
เข้มมาแล้ว
เออเพราะว่าในในในสูตรเขาให้สามสามกับสี่ หนึ่งต่อสามต่อสี่
อันนี้ก็
ซ้ายสาม หินสี่
พ่อน้องลำเพิ่นกำลังสุบเข้ามาพี่น้องเอ้ย
หินเบิ่งกันได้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  อันนี้มันเชื่อแต่ก็เอาซองก็ได้
โอ้มันจีจางมันจีจาง
เออมันสิจางไป
ยินเอากลับมากับ
หินทรายก็เอาอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย เพื่อนพ่อน้องอันนึง เพิ่นมาเพิ่นมาเพิ่นก็มาเถาอยู่นี่แหละบ่อนเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่ก็ฝนตกโอ้ยพี่น้องเอ้ยฝนตกมัน บรรยากาศหนาวหนาว ตัวนี้ครับแบบว่าเฮาโรยปูนโรยหยังพี่น้องเอ้ย เมื่อเมื่อวานนี่เฮาลาดปูนเป็น เป็นแผ่น บ่อน บ่อนเฮาอัน ลาดเมียนเมื่อวานนี่ก็ถือว่าบ่อนเฮาสิผสมปูนแหละพี่น้องเอ้ย หน้าเฮือนก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง อ้าโธ่ น้อง ไอ คิว ก็ดิ้นตึมๆพี่น้องเอ้ย น้อง ไอ คิว ก็ดิ้นดึบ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  อ้าโธ่
ลุงมาแล้วปลาลุงมาแล้ว
ถ้าแม่จะเฮ็ดอิหยังอันนี้
สบายดีปะลุ
โอ้แกเพ่ง
ง
อืม
ห่างสบายดี
ของทางเก่าอีคิวอีคิวสั่งเอ้ย
สายกง กี่กี่ขาน่วม
อืม
สวัสดีปะลุง
ดู น้อง ไอ คิว อู้ยยยยยย พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
อ๋อทางเก่า
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ เฮ้ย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  ดิ้นดึบๆอยู่พู โอ้
พ่อปลาลูกจังว่าปวดเอวปวดแขน
อื มโอ้
สบายดีพี่น้อง
ตาตีตีบดิ้นอยู่บึ้มบึ้มอยู่
เอ อ
เฮ้ย
เอาอุ้มลูกกับเมื่อยต้องเอานอนืนำ
อืม อ ม
เพิ่นเมื่อยดอกบ่แม่นเฮาเมื่อยเฮาเมื่อยเฮายังทนได้
โหโห
เพิ่นเมื่อยเพิ่นฮ้อง
ห้องอยู่วายอยู่แล้วอุ้ย
มันเป็นไวๆค่ะเพิ่นเมื่อย
อืม
มีไอ้เต้นจักเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังเฮ็ดแนวดีดไข่ครับจัก
<laughs>
เฮ็ดแนวดีดอิหยังกันแน่เองนะ พญาจ้อยแฮงบ่อยู่ซ้ำนี่พญาจ้อยนะ สงสัยอยู่นี่
อืม
นะ เฮ็ดเตียนลองไว้บ่จัก
<laughs> เอาแขวกัดอีก
พญาจ้อยบ่อยู่พี่น้องเอ้ย พญาจื้นแล้วเฮ็ดเป็นสองอันเลยพญาจื้นเฮ็ดไว้นะ
เออเธอ
ฟูฟู
อืม
เฮ็ดกงๆนะบ่ยายดีมันจังคัก
อืม
<laughs> ดีดแตกป๊อก
โอ้ไอคิวกะเทิงมือเทิงหยังผู้อำม่ำบึ้ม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  พุ่นน่ะ
เอ๊ะไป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 
อ่าเออ เอ้ยหวย เอ้ย เอ้ย ไอคิวเอ้ย เอ้ยเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
อยากยืนได้เด้งหน้าเด้งหลังมันนะ
อืม อยากยืน อุ้ย
ตั้งแบบนี้
อุ้ย
จังมันเฮ้ยเดี๋ยวสิสัมผัส จุดซะก่อนดู เอาเจนหนวดไปไซส์ค่ะวะ
อืม
คือบ่จอดจ้ะ
สิจอดได้ซัดเองกับไว้คือกัน
เจ
จอดจอดได้ข้างหลังนะ
เจหนวด เจหนวดมาบาดนี่พี่น้องเอ้ย
อุ้ยเจนหนวดเลยนะพี่น้องเลย
อืม
อันเขาบ่ได้อันอันน่ะบ่อยู่พุ่นน่ะ เขาบ่ได้ใส่มากระดาษบ่
อืมเจหนวดมาบอกหยังเนาะ
ซ้ำๆก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเด้
อืม
อืม อะไรตัวน่ะเขาแฮงอยากให้ไปอยู่
อืม
เจหนวดจักมาจะใส่พี่น้องเอ้ยเจหนวดนี่กันเลยเนาะ
หมวกก็จนเก่าเบิดแล้ว
โอ้ยบ่ใส่ให้มันใหม่ตลอดกับติดป้ายไว้เลยแล้วเจหนวดเอาอะ
อืมเออ
สิได้ซื้อเอาอันใหม่มาใส่แล้วแหละ
อ่า
อืม
มาเท่านั้น
ขี้ฝุ่นขี้ดินเนาะ
ๆแม่
อืม
คนที่บินบ้านนอกคอกนา
มาแต่บ้านน้องนกเขียน
โอ
เรียนเบ้ายิงถือ
้ ยังจักเลาะไอ้ล่ะ
อีหกหรอก
โอ้
ตัวนี้ ก็ไงใส่ แปดรอบ
เออสิ ไปล่อจักจักสอบบัดนี้เอา
ที่สอง
เออ คนน้องลำคนดินทรายพี่น้องเอ้ย พอน้องวิวก็เฮ็ดปกๆเปกๆอยู่ในครับไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นอัดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอัดปล่องประตูหั่นแหละ แล้วล่ะหรือยังเนาะ อืมได้เรื่องเนาะบัดนี้ เพิ่นอัดปล่องประตูพี่น้องเอ้ย ก็สิอัดแม่นแบบซี้แหละพี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะเฮาสิได้ลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง เฮาก็สิอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง พอกัน จักหน่อยพี่น้องอยู่หนองปลา
แม่นล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็จังได๋ก็ฝากเบิ่งฝากส้มบ่าวต่ายนี่เด้อพี่น้องเอ้ยฝากเป็นกำลังใจนี่เด้อพี่น้อง เจ๊หนวดเพิ่นมากวาดงานพี่น้องเอ้ยใกล้เลยแหละ <laughs> ไปแหละพี่น้องเอ้ย